อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ขออนุญาตพามาติดตามกัน ยังไม่ไปไหนค่ะ ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเบตง จังหวัดยะลาสถานการณ์เศรษฐกิจเราติดตามแล้วสถานการณ์โควิด สถานการณ์น้ำท่วม สถานการณ์ฝนตกเราติดตามแล้ว อีกหนึ่งสถานการณ์ที่เราพลาดไม่ได้ค่ะในเรื่องของยาเสพติด
ค่ะ
ในพื้นที่ของอำเภอเบตงนะคะ โดยตชดอสอำเภอเบตงค่ะ เขาจับกลุ่มในส่วนของหนุ่มคนหนึ่งค่ะ มีพฤติการพิรุธ
อืม
ตรวจค้นค่ะ พบว่ามียาเสพติดค่ะ แล้วก็ของกลางเนี่ยอยู่ในตัวจำนวนมากเลยทีเดียว ร้อยตำรวจเอกมาตุภูมิธรรมเนียมหัวหน้าชุดปฏิบัติการข่าวร้อยชกตชด445 ประสานกำลังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ลาดตระเวนเส้นทางบริเวณหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลา สาขาอำเภอเบตง หลังจากที่สืบทราบว่าช่วงดึกค่ะ จะมีวัยรุ่นใช้เส้นทางนี้ ในการลักลอบขนยาเสพติดอยู่เป็นประจำเลยค่ะ ซึ่งระหว่างทำการลาดตระเวนเจ้าหน้าที่พบผู้ชาย ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 110i สีดำแดง หมายเลขทะเบียน 1กไก่กไก่ 2159 เบตง แสดงอาการมีพิรุธค่ะ จึงเรียกให้หยุดรถนะคะ แล้วก็สอบถามชื่อ คือนายจีรพงษ์แซ่หลี อายุ 27 ปีค่ะ ซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะ เคยถูกจับกุมเกี่ยวกับยาเสพติดมาหลายครั้งค่ะ จึงขอค้นตัวพบยาบ้าอยู่ในกระเป๋ากางเกงขาสั้นจำนวน 61 เม็ดจึงนำตัวนายจีรพงษ์ค่ะมาสอบถามเลยนะคะ สอบสวนเลยค่ะที่กองร้อยตชด445 ค่ะ
ต่อมานะคะก็ได้ทำการขยายผลตรวจค้นบ้านเลขที่ 4/5 บ้านจัดสรรข้างปั๊มน้ำมันปตท.ถนนสุขยางจนสามารถจับกุมนายธีรวัฒน์แจ้งโพนาคอายุ 25 ปีพร้อมของกลางค่ะก็คือยาบ้า 6 ถุงรวม 230 เม็ดยาไอซ์น้ำหนักประมาณ 3.11 กรัมกัญชาแท่งน้ำหนัก 3.78 กรัมค่ะยาแก้ไอชนิดน้ำเชื่อมขนาด 60 มิลลิเมตรนะคะจำนวน 10 ขวดเครื่องกระสุนปืนขนาด 7.62 มม.จำนวน 6 นัดรับสารภาพซื้อสารเสพติดแบ่งขายแล้วก็เสพเองนะคะส่วนกระสุนปืนอ้างว่าเพื่อนให้มาเจ้าหน้าที่จึงได้ตั้งข้อหามีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงนำตัวแล้วก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเบตงค่ะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ